ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวน Gu จังนะครับ วันนี้นะครับชวน Gu จังครับก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องเว้นไปอีกหนึ่งคลิป พอดีต้องทำคลิปเข้าพรรษาครับเลยต้องเว้นระยะไว้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยครับ ตอนนี้ครับเราทั้งสามคนนะครับจะมุ่งหน้าไปน้ำตกตาดโตน ก่อนที่จะไปน้ำตกตาดโตนนะผมจะไปมอหินขาวก่อนนะครับ เพื่อไปดูหินที่เขาว่าสวยที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
Hours on the road, leaning with my head on the window. I swear that I heard Austin say hello. Maybe one day you can call this place your home. Till then I say so long. I say so long. I say so.
สวัสดีมอหินขาว
I say so long. Till then I say so long.
ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่หินที่สวยที่สุดของชัยภูมินะก็ถือว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะทุกคนดูดิ เห็นปะดูดิโหมาทำความรู้จักกับมอหินขาวกันครับ มอหินขาวตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูแลนคา ตำบลหินโงบ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ที่มาของชื่อมอหินขาวนั้น คำว่ามอ มาจากภาษาอีสานแปลว่าเนิน เขาหรือที่สูง หินขาวมาจากเรื่องเล่าของชาวบ้านที่ว่าสมัยก่อนทุกคืนวันพระจะมีแสงขาวส่องมาจากก้อนหิน จึงเรียกกันว่าหินขาว มอหินขาวมีอายุราวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านปี ส่วนใหญ่เป็นหินทรายสีขาว รูปร่างของหินมีขนาดแตกต่างกันไป หินขนาดใหญ่ที่สุดสูงราวประมาณ สิบสอง เมตร กว้างราวประมาณ ยี่สิบสอง คนโอบเลยทีเดียวโอเค ตอนนี้ครับเราก็จะไปชมอีกสถานที่หนึ่งนะครับ เป็นน้ำตกตาดโตนนะครับ ไป นี่เราก็มาดูสถานที่นี้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่อุทยานตาดโตนนะครับ อยู่ที่ชัยภูมิเหมือนเดิมครับ ที่ลงมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาให้เขาปั๊มสมุดให้นะครับ ว่าเรามาถึงที่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีสมุดนี้ก็เอามาโชว์ผมก็ได้นะครับ ลองมาโพสต์ดูว่าทุกคนไปถึงไหนกันบ้าง เดี๋ยวผมจะได้อาจจะตามไปนะครับ ว่าลองแข่งกันดูซิว่าเราไปไหนกันบ้างนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมเอาสมุดไปปั๊มก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาที่สำนักงานแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็กินกาแฟไปกระป๋องหนึ่งนะครับ เพื่อเดินทางต่อ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ว้าว
ดีนะอยู่ใกล้กัน
ปั๊มด้วยครับ
อ๋ออันนี้คือที่พักของอุทยานนะครับ พันห้า
พันสอง
เฮ้ยโอเค ในบ้านพักอย่างดี
เออชื่อเบเกอร์
ที่นี่ก็มีบ้านพักให้กับนักท่องเที่ยวครับ ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ ด้านในเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินดูรอบๆนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น สัตว์เรียกสัตว์อะไรอะแมวทุกคนดูหน้าตาซะก่อน น้องแมวนะครับ น้องแมวดาว อ๋อ เขาสตาร์ฟไว้นะครับ น้องแมวดาว อือ
น่าจะกลางยากอยู่แล้วฝนตก
โอเคครับตอนนี้ครับผมก็ปั๊มตราเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูครับว่า อ่า อุทยาน ตากโตนเนี่ยครับ ตากโตนเนาะ <laughs> อุทยานตากโตนมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ๆเขาเดินนำหน้าผมไปก่อนแล้ว เมื่อกี้ผมก็นั่งคุยกับพี่ๆอุทยานอยู่นะครับว่าที่นี่อ่า มีอะไรน่าเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยครับ พี่แกก็บอกว่าน้ำตกตาดโตนครับ ก็ต้องเดินไปอีกประมาณ อ่าสามร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ตรงสะพานจุดที่หนึ่งนะครับ ก็ด้านล่างก็จะเป็นสะพานต่อเดินเข้าไปก็ด้านในครับ ถ้าเวลาพอนะครับ หลังจากผมไปดูน้ำตกตาดโตนเสร็จ เดี๋ยวผมจะเดินข้ามสะพานนี้ไปนะครับผมไปเดี๋ยวเราทำเวลากันหน่อยครับวันนี้ เพราะว่า วันนี้ผมต้องไปดูหลายที่เลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็ไปสองสถานที่อยู่ ที่ละครึ่งวันนะครับ ก็เดินแบบนี้นะครับ เป็นกิโลนะ แต่ก็ ผมว่ามันก็มีความสุขดีนะ มันได้เดินท่ามกลางธรรมชาตินะครับ นี่ด้านหลังของผมใช่ไหม ที่ผมไปมาเนี่ยที่เดินมาเนี่ยที่พาเพื่อนๆไปดูเมื่อกี้ครับ อ่าโอเค ตรงข้างทางที่ผมกำลังเดินอยู่นี้นะครับ ก็ผมเชื่อว่าถ้ามีน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำเต็มเลยนะ ช่วงหน้าฝนแบบฝนจัดๆเลยนะ ผมว่าตรงนี้ น้ำน่าจะไหลนะครับ แล้วก็จะสวยงามมากๆเลยครับ แต่เห็นว่าช่วงนี้ อ่าฝนไม่ค่อยตกนะครับ เห็นที่พี่อุทยานบอกครับ เดี๋ยวจะดูว่าน้ำตกตาดโตนเนี่ยจะมี น้ำมากหรือน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันครับ ส่วนด้านขวาของผมนะครับ ก็จะมีเป็นออกเป็นแนวบ้านพักนะครับ ที่ พี่อุทยานได้บอกนะครับว่าที่นี่นะครับก็สามารถที่จะมาพักเข้าพักได้นะ เนาะ ถ้าใครแบบว่าเออ อยากนอน ชมธรรมชาตินะครับ หรืออยากจะมากางเต็นท์นะก็สามารถติดต่อพี่ๆอุทยานได้เลยนะครับผม
What could I say, what could I say, what could I say to convince you?
What could I say, what could I say, what could I say to convince you? You're the closest to perfect that I've ever seen. What could I say, what could I say, what could I say to convince you? How did I get so lucky? I'll never know. But I know what I got and I won't let go. Every chance I get, gonna let you know that I know I'm the lucky one. Lucky your heart's mine to hold. There's nothing I could ever do, could ever
เอาละ ครับตอนนี้ครับผมก็จะลงไปดูอ่าน้ำตกด้านล่างนะครับเมื่อกี้พี่ๆเขาก็ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอไปดูชมบรรยากาศสักหน่อยนะครับ ถือว่าเกาะติด น้ำตกไม่ฮี่ยังไงล่ะ ครับ โอเคตอนนี้ก็ระวังนะเนี่ยครับ ก็สะพานประมาณนี้นะครับอันเนี้ย อ่าพี่ชัยนะครับแกนั่งอยู่ตรงโขดหิน โอ้ภาพอย่างสวยเนี่ย พี่ชัยตรงนี้เลยใช่ปะพี่ ครับตรงนี้ก็ ระวังหน่อยนะครับ จมไปในงานงอกนะ <laughs> อ่า โอเค เป็นไงทุกคนสวยเปล่า สวยปะ อย่างงามโอเคครับตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะเดิน ดูตรงไปที่โขดหินฝั่งนู้นนะครับเพื่อไปถ่ายรูปนะครับ โอเคครับไป โอ้อย่างเสียวอ่ะ ไม่เป็นไรครับอันนี้ ถือว่าปลอดภัยอยู่นะ ถือว่าน้ำถือว่าถามว่าเยอะไหมมันก็ พอดีนะผมว่าแต่ยังไม่เยอะมากนะครับ นะผม ชุบชุบ เฮ้ ได้อยู่ได้อยู่ อึ๊บ ในที่สุดผมก็มาถึงที่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับเราก็มาชมความสวยงาม ด้านล่างของน้ำตกแล้วนะครับ
What could I say, what could I say, what could I say to convince you? What could I say, what could I say, what could I say to convince you? How did I get so lucky? I'll never know. But I know what I got and I won't let go. Every chance I get, gonna let you know.
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับว่าด้านบนจะมีอะไรให้เราดูและ Amazing แค่ไหนครับไปกันเลยครับผม เอาเลยครับตอนนี้ครับผมก็ขึ้นมาด้านบนแล้วครับตอนนี้ด้านบนจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะไปตาม อ่าสะพานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ด้านบนนะครับก็จะดูด้านว่า ตรงนี้ผมจะไปอาจจะสวยงามแค่ไหนนะครับเห็นว่าสามารถที่จะ ลงเล่นน้ำได้ไหมไม่ไม่น่าจะได้นะผมว่ามันน่าจะอันตรายนะครับ ก็เขาเขียนป้ายอยู่ว่า ระวังลื่นนะครับ อ่านี่ครับป้ายนะครับ ก็ถือว่า สวยงามมากๆเลยครับที่นี่นะครับ ว้าวเห็นไหมเพื่อน เห็นปะ เนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดา ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าถ้าฝนตกหนักกว่าเดิมนะ ผมว่าตรงนี้น้ำน่าจะเต็มเลยแหละ เฮ้ยสวยนะสวยงามมากนะเนี่ย ดูดิ เป็นไงเป็นไง เห็นปะ เฮ้ย ไกลสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียว
In your eyes, I see a glimpse of light. A new sun is coming up. So it begins. Feel the heat on your skin. A new fire is stirring up. I know, I know it's gonna happen. These dreams, they are for chasing.
อันนี้ผมก็มาอยู่ด้านบนเนาะตรง ฝั่งตรงเนี้ยครับ เห็นปะ นี่ครับก็จะเป็นลงไปเป็นน้ำตกที่ผมลงไปเมื่อกี้ครับไปดูวิวเมื่อกี้ถือว่าสวยงามครับผม ที่นี่ก็ เห็นปะ เป็นน้ำตกธรรมชาตินะครับ ตะโกนพร้อมกันว่าฮัลโหลน้ำตกตาดโตน
Dare to be a dreamer.
เป็นอะไรที่ Amazing นะครับก็วันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยครับได้ทั้งไปเจอทั้งหมอกแล้วมาเจอทั้งน้ำตกเฮ้ยถ้าใครช่วงนี้ครับว่างนะครับหรืออยากจะมาเที่ยวธรรมชาติครับผมว่าแนะนำเป็นที่นี่อีกที่หนึ่งเลยนะ ของโซนอีสานนะครับก็จะมีเขาใหญ่เนาะแล้วก็ที่นี่ครับผมแนะนำเลยครับผมสวยดี
Never ever giving up. I know, I know it's gonna happen. These dreams, they
เป็นยังไงบ้างครับกับวันนี้ที่ชวนGUจังพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสองสถานที่สุดท้ายก่อนที่เราจะกลับก็ถือว่า สองสถานที่นี้ไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะครับถ้าใครได้มาเที่ยวแถวนี้ก็ลองแวะมาชมและก็มาเที่ยวมาเล่นน้ำกันได้นะครับ วันนี้ชวนGUจังต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe สวัสดีครับ